รอบนะครับ ถ้าคุณมีโอกาสได้บอกท่านนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสินครับ เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย คุณจะเลือกให้อะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เห็นได้ชัดเจนและเป็นรูปธรรม และเพราะอะไรครับ ขอเชิญมิสแกรนด์ลำปางครับ
ด้าขอเลือกยกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นที่รู้จักยังไม่มาก แต่เป็นสิ่งที่ประชาชนศรัทธาและให้และมีความชอบมากนะคะ นั่นก็คือฟุตบอลค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ จังหวัดลำพูนจังหวัดใกล้เคียงของลำปาง มีทีมฟุตบอลที่แข็งแกร่งมาก นั่นก็คือลำพูนวอริเออร์ค่ะ ทำไมทีมเขาแข็งแกร่งมากนะคะ เพราะมีนักกีฬาที่มีความสามารถ และยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคนในจังหวัดเช่นเช่นเดียวกับนักกีฬาในในประเทศไทยนั่นเองค่ะ แต่ หากรัฐบาลไม่สนับสนุนความฝันของเขาจะไม่สามารถเป็นจริงได้เลยค่ะ นอกจากได้อยากฝากสิ่งนี้ถึงท่านนายกแล้ว ได้อยากจะให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนในประเทศไทยนะคะ ว่า คุณสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้ในวันหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ มิสแกรนด์มหาสารคาม
การเรียนการศึกษาค่ะ จากประสบการณ์โดยตรง เมย์รู้สึกว่า คนที่อยู่ชนบทเข้าถึงการเรียนการศึกษาได้น้อยกว่าคนที่อยู่ในเมือง หนูเชื่อว่าคนไทยเป็นคนฉลาดและเด็กไทยเป็นเด็กที่เรียนเก่ง ถ้าท่านรัฐบาลได้ฟังได้ฟังเสียงหนูในวันนี้ หนูอยากจะให้ท่านรัฐบาลได้รับฟังและได้พิจารณา เพราะว่าจากที่หนูดูประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นสู่การรักษาหรือว่าคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ ถ้ามีโอกาสขอให้ท่านพิจารณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเชิญมิสแกรนด์ปทุมธานีครับ
การจะเกิดซอฟต์พาวเวอร์ได้จะต้องมีนโยบายที่ชัดเจนและทำอย่างต่อเนื่องค่ะเปิดเรื่ององค์กร เอ็ม จี ไอ ค่ะ การประกวดนางงามนานาชาตินะคะ นางงามนานาชาติทุกคนต่างอยากเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมของไทย อย่างเช่นในรอบชุดประจำชาติกลายเป็นไวรัลทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ็ม จี ไอ นะคะจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้ดีที่สุดค่ะ คนอยากให้รัฐบาลนะคะส่งเสริมและสนับสนุนนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะสามารถสร้างรายได้เข้าเข้าสู่ประเทศได้อย่างมหาศาล และถ้าทั่วโลกนึกถึงการประกวดนางงามจะต้องคิดถึงมิสแกรนด์ค่ะ เพราะเราคือมิสแกรนด์ the one and only ค่ะ
ขอบคุณครับ มิสแกรนด์ชุมพร
ซอฟต์พาวเวอร์สำหรับหนูที่หนูอยากจะบอกนายกนะคะ นั่นก็คือการขายของออนไลน์ของสินค้าไทยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดนายกเนี่ยสนับสนุนการขายของออนไลน์ของสินค้าไทยมากขึ้น เกษตรกรหรืออาชีพค้าขายต่างๆค่ะ ก็จะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นทำให้เงินไหลเงินหมุนเวียนในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ เหมือนที่บอสทำนั่นก็คือขายของขายน้ำพริกปลาสลิดอยู่ค่ะ ทุกคนคะซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องได้แบบรูปธรรมมิสแกรนด์ทำอยู่นะคะ นั่นก็คือจับเงินเงินเงินแล้วก็เงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และมิสแกรนด์ภูเก็ต
ซอฟต์พาวเวอร์ที่อยากฝากไปถึงรัฐบาลไทยในปีนี้นะคะ นั่นก็คือเวทีมิสแกรนด์ค่ะ เวทีนี้ในทุกๆปีที่ต่างประเทศ เราแทบจะไม่ต้องบังคับนางงามมากกว่า แปดสิบ ประเทศในการที่จะเรียนรู้การพูดภาษาไทย และการรู้จักวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ สินค้าของคนไทยรวมถึงสปอนเซอร์ที่อยู่ในฮอลล์นี้ทุกท่าน ทุกคนก็จะได้รู้จักกับสินค้าของประเทศไทย และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุด น้ำพริกปลาสลิดเป็นปีที่ทุกๆปีขายดีที่สุด ยอดขายดีที่สุด ก็อยู่ที่น้ำพริกปลาสลิดบนแพลตฟอร์ม TikTok ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต้องขอเสียงปรบมือให้กับคำตอบของพวกเธอทั้ง ห้า คนนะครับ ในเราพร้อมแล้วครับ เหลืออย่างเดียวครับ ผลยังไม่อยู่ในมือผมครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ผู้จัดการกองประกวดครับคุณอิงฟ้าวราหะครับขอบคุณครับ เรามาถึงวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดในค่ำคืนนี้แน่นอนครับ กับการประกาศตำแหน่งต่างๆของทีม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ พร้อมหรือยังครับ ฟังดีครับพร้อมไหม เรามาเริ่มกันครับ เริ่มกันจากรองอันดับสี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ รองอันดับสี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ Miss Grand มหาสารคาม ขอเสียงปรบมือให้กับมิสแกรนด์มหาสารคามครับ และต่อไปครับ รองอันดับสาม มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ มิสแกรนด์ ลำปาง ขอเสียงปรบมือให้กับมิสแกรนด์ลำปางครับ ต่อไปครับ รองอันดับสอง มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ และรองอันดับสอง มิสแกรนด์ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ มิสแกรนด์ชุมพร แสดงความยินดีด้วยครับกับ มิสแกรนด์ชุมพรครับ มาถึงตำแหน่งสูงสุดของค่ำคืนนี้ครับ นั่นคือตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นใครครับ รักใครเชียร์ใครว่ามาเลยตอนนี้ ใครครับ หนึ่งท่านจะเป็น Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ อีกท่านจะเป็นรอง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ใครครับ และ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ต นี่คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ แสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งครับในวันนี้ฮะได้รับรางวัล มากมายนะครับ รวมไปถึงรางวัลอันดับที่สูงที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ นี่คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ